ช่องยูทูบตรงนี้
นะได้อธิษฐานเงินหมื่นนะ รูป อธิษฐานเสร็จแล้วก็ลูบรูปเงินเลยเด้อ เงินทองไหลมาเทมา
ไหลมาเทมาจังซี่ล่ะคือกบ
อ่านี่
เขากับ
มันกองทัพ
นะอย่าอย่าไปรูปยี่สิบบาทเด้อ
เขาเขา
<laughs> ไหลมายี่สิบบาทต้องรูปเงิน <laughs> ต้องไปรูปเงินที่อุ้ยแบ่งพันอุ้ยปิวแล้วดูดูดู
พูดไปแล้ว อุ้ยไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ล่ม
สาธุหลวงพ่อโอ้ย
ลุ่มเลยค่ะลุ่ม
อ่ะ
บ่
ไม่อยากดูเดี๋ยวเลขเยอะหลวงพ่อ <laughs> ปลิว
<laughs> เดี๋ยว
สาธุ
เออ
สาธุสาธุเงินทองไหลมาเทมาจำนวนยอดที่หลวงพ่อให้นะครับ ที่หลวงปู่ แปดหมื่น แปดศูนย์สองห้าห้า แปดศูนย์สองห้าห้านะครับ ยอดแรกก็จะมียอด แปดศูนย์ศูนย์เก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์เก้าห้า
อ๋อ
โอ้จะบาดเชนท้ายรูปไปดูเด้อ จำได้เนาะ
สอง
ก็อีหยังก่ออีกอันนึง
สองสามห้า
อันนี้
แปดศูนย์ศูนย์เก้าห้า
แปดศูนย์ศูนย์เก้าห้า
ตัวลงอันใดก่อน
แปดศูนย์สองสามห้า
อืม
แต่แต่เบื้องต้นก็จะลืมแปดศูนย์ แปดศูนย์มีสองตัวศูนย์แปดศูนย์ก็อย่าลืมนะ อืม
ศูนย์ศูนย์แปดนี่
โอ้
อ้าวเขียนไว้
ก็ศูนย์เก้าห้าก็อย่าลืม
เขียนประเด็นละ
ศูนย์เก้าห้าก็อย่าลืม
อืม นะ
อืม
อ่าทายทายเอา
คนเป็นบันทึก
แบ่งปันกันถ้ารวยก็อย่าลืมหลวงพ่อแล้วก็ลูกศิษย์หลวงพ่ออย่าลืมทิศพันธ์
อืม
<laughs> ดูยูทูบ
ค่ะ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคทายเอาจ้ะ
ช่อง ยูทูบ อะไรนะพี่
ขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาค
เคยดูไหม
เปิดแล้วค่ะเห็นแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
อ๋อ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วจะให้ห้าบาท
อืม
จ่ายสด
จ่ายสดเลยนะ
เดี๋ยว YouTube แล้วเราเป็นแสน
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับพรใน
เป็นเอฟ ซี
ก็หลวงพ่ออนุโมทนาให้หน่อย
คนติดตามสองแสนนี่แหละ
โอ้
เงินสองแสน
ย
เลย
นะ อันนี้คือยอด ขออนุโมทนาบุญกับ ทาง เอฟ ซี ขุมทรัพย์พญานาคและกทิศพันธ์ชาแนล รวมถึง ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ ทางทิศพันธ์ชาแนล หรือว่าช่องขุมทรัพย์พญานาค ได้นำปัจจัยมาถวายเป็นยอดปัจจัย ที่ทางขุมทรัพย์พญานาคได้นำมาก็คือ แปดหมื่นเก้าสิบห้า บาท แปดหมื่นเก้าสิบห้า บาท และก็มามี เอฟ ซี ญาติโยมมาเจอ มาร่วมถวาย อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท รวมกันก็เป็น แปดหมื่นสองร้อยสามสิบห้า บาท นะเพื่อสมทบทุนในการสร้างอุโบสถ ตอนนี้ทาง วัดก็ได้เทพื้นรอบอุโบสถ ในยอดปัจจัยที่เทพื้นรอบอุโบสถ ก็ สามแสนกว่าบาท ทีนี้ หลังจากนี้เขาก็จะเป็นทำกำแพงแก้วนะทำเป็นกำแพงแก้วแต่ก็ เคลียร์ตัวตัวนี้ให้แล้วเสร็จก่อนก็ได้ รับ กำลังศรัทธาจาก เอฟ ซี ขุมทรัพย์พญานาค ทิศพันธ์ชาแนลที่ได้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าว ให้ ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่สวง ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเพชร และก็ เอฟ ซี ที่มีความศรัทธาใน หลวงปู่สวงตลอดถึง <coughs> ผู้ใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยตอนนี้ยอดที่ทิศพันธ์นำมาถวายณวันนี้ก็ แปดหมื่น กว่าบาท แปดหมื่นเก้าสิบห้า บาท ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงพอสมควรจึงขอ ให้ทุกท่านทุกคนได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านให้ร่ำให้รวยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐี มีเงินมีทอง ประกอบกิจการเงินใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เกิดภพใดชาติใดก็อย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากเกิดภพใดชาติใดอย่าได้อดอย่าได้ยาก คำว่าทุกข์ว่ายากอย่าบังเกิดมีคำว่าอดว่าอยากอย่าบังเกิดมี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่โสธร ที่อยู่ในอุโบสถสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่ศรีสุโธ ปู่โค ปู่โตโคตมะสักยมุนีศรีวิไล สมเด็จโต และ สมเด็จมหาจักรพรรดิ จงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัยหนุนส่งให้ทิศพันธ์ชาแนล ขุมทรัพย์พญานาค ได้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วจักรวาลให้มีคนรู้คนเห็นให้มีคนมาร่วมทำบุญกันเยอะๆและให้ญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้จง มีแต่ความเจริญ เจริญในทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัสสตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
คอยรวยรวยด้วยเลขนี้เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะอ่ะ
อืม
นี่ ยังข้องใจนะครับ
ทายเลยเด้อเจ้า
ไม่งวดก่อนก็เต็มเต็มนะ
เหรอ
งวดก่อนที่ถวายแสนกว่าบาทตอนนั้นก็ออกเต็มเต็มเลย
โอ้ ยอดมันนี่เหรอพี่
นะครับ ครับยอดที่ถวายหลวงปู่ทุกครั้งจะออก
จะออก
อันนี้ยอดที่สอง ยอดที่มา
ยอดที่สอง
มาถ่ายแล้วมาถวาย
อืม
หลวงพ่อแล้วก็ถ่ายทำน่าจะยอด ยอดที่ที่เขียนเลขให้ เอฟ ซี
อืม
นะครับ ก็ไม่เคยพลาดโอเคครับ
แม่ค่ะก่อน
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับ ไป ตาม ดูนะครับที่จะทำกำแพงแก้วนะครับคุณผู้ชมที่จะทำกำแพงแก้ว ตามไปดูกันนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับโปรดที่ เอฟ ซี นะครับร่วม กันมานะครับที่บูชาเหรียญ นะครับที่บูชาเหรียญไปนะครับเป็นนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะมาสร้างโบสถ์ก่อนนี้ก็จะ เสร็จแล้วนะครับด้านในเสร็จหมดแล้วนะครับด้านในเสร็จหมดแล้วก็จะเหลือ นะครับตรง ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเหลือกระเบื้องที่ที่จะปูเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็ เท พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำกำแพงแก้วนะครับ กำแพงแก้วแก้วเงินแก้วทองนะครับเงินทองแก้วแหวนเงินทองนะครับ ครับนะครับคุณผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับเนี่ยวัดป่าพาลานเพชร นมัสการครับหลวงปู่นี่มาถ่ายถ้ำนี่แล้วหลวงปู่ เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นจะสร้างกำแพงแก้วเนาะ เออมาถ่ายถ้ำหลวงปู่จะทำกำแพงแก้ว ก็ เอฟ ซี พอได้อยู่หลวงปู่ <laughs> โอ้โบสถ์สวยหลวงปู่เนาะ สวยนะครับ เทพื้นด้านล่างเสร็จ โอ้ออกจังสี่จังว่างามเนาะ สวยสวยโอ้ยรอรอ รอรอ <laughs> อ่ะคุณผู้ชม สวยทาละออ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมดูฮะนี่คือ วัดป่าพลานเพชร สาธุสาธุนะฮะ ปู่พญานาคด้วยก็มีนะครับอยู่บนวัดเลยหรือบนเขาเลยนะครับ จุดเด่นสวยงามมากนะครับเนี่ย ตรงนี้สวยจริงๆนะครับเนี่ย เฮ้ยสวยโบสถ์ สีทองอารามเลยนะครับ นะสีทองอารามเลยหลวงปู่โอ้สาธุเป็นบารมีนะครับ เอฟ ซี ที่ผ่านช่องขุมทรัพย์ พญานาคนะครับที่พันชาแนลแล้วก็ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่บูชาเรียนมาก็เพื่อสร้างโบสถ์นี่แหละครับคุณผู้ชม นะครับต่อไปก็เหรียญหลวงปู่ยังมีอยู่นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ ทำบุญนะครับอยากทำบุญก็สามารถโทรมาได้แล้วก็จะได้เหรียญ นะครับบริจาค แล้วแต่ศรัทธานะครับ จะได้เหรียญรุ่นไหน แล้วก็จะมีอ่าบริจาค สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้เหรียญนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้เหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วเหรียญแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าเพื่อเอาปัจจัยนะมาสร้างโบสถ์หลวงปู่ให้เสร็จ ด้านบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลือแต่กำแพงแก้ว เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ได้มาก็จะสร้างกำแพงแก้วนะครับ อ่าหลายคนหลายท่านก็กำแพงแก้วเนี่ยเป็นกำแพงแก้วโบสถ์ เพราะฉะนั้นการที่นะครับไม่ต้องเยอะนะครับ คุณผู้ชมในการทำบุญนะครับเนาะไม่ต้องเยอะตามกำลังศรัทธาเอสก็ทำมาเรื่อยๆอย่างที่เห็นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี โอนมาก็เอสก็จะมาถวายหลวงพ่อ <coughs> มาถวายหลวงปู่นะครับ ที่บูชาเหรียญนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านเอ๊ะถ้าโอนเข้าบัญชีหลวงปู่เลยหลวงพ่อเลยนี่คือเช็คไม่ได้นะครับคุณผู้ชมคือเช็คไม่ได้เหรียญก็ไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นถ้าโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อปุ๊บนะครับ จะส่งเหรียญให้ เอฟ ซี ยากลำบาก แต่ถ้าโอนมาทางอ่าทางเอสหรือทางอะไรก็จะมีหลักฐานเขียนชื่อที่อยู่เพื่อจะส่งเหรียญให้เนาะนะครับ ก็เลยต้องอาศัยว่าจะต้องโอนผ่านนะครับ ผ่านเอสนะครับผ่านช่องเอสแล้วก็จะมีการเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับ ไม่มีหายนะครับ เพราะว่าจะต้องส่งเหรียญให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับนะครับ ก็จะมีเหรียญหลายรุ่นนะครับ ที่จะสร้างโบสถ์นะครับเนาะจะมีเหรียญตั้งแต่อ่ารุ่นอ่าหลวงหลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็น่าจะเกือบจะหมดแล้วนะครับ หลวงพ่อใหญ่แล้วรุ่นลงยาก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือไม่กี่องค์ก็สามารถอ่าบูชานะครับ บูชามาเพื่อสร้างโบสถ์นะครับ ก็ไม่ไม่แพงนะครับเนาะก็สามารถเราเราจะทำอ่าบูชารุ่นไหนนะครับ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วก็จะได้เหรียญด้วยคือทำบุญแล้วได้ได้เหรียญหลวงปู่สวง คือเหรียญหลวงปู่สวงทุกรุ่นนะครับ จะมาปลูกเสกที่อุโบสถนะครับ ที่สร้างโบสถ์นะ อันนี้คือบอก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเหรียญหลวงปู่สวงที่ทุกรุ่นนะครับ ที่สร้างโบสถ์ก็จะมาปลูกเสกที่โบสถ์แล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่เป็นสายลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่สวงนะครับ สายลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องผ่านช่องเท่านั้นนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเนาะนะครับ ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับอ่าแล้วก็จะมีช่องมณีชาแนลนะครับนะครับ แล้วก็จะมีอายราด้วยนะครับเนาะก็เราก็สามารถติดตามนะครับเนาะอ่ะนี่ครับผู้พญานาคสวยงามมากนะครับ พญานาคหน้าโบสถ์นะครับ ถ้าทาสีนี่ก็จะสวยงามมาก หลวงปู่บอกว่าการสร้างนี่จะต้องเหมือนกับนิมิตทุกครั้งแล้วจะสร้างก็คือไม่ได้สร้างเองครับเหมือนกับนิมิตเดียวเราขออนุญาตไปกราบข้างในอุโบสถนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ก็ตรงนี้จะมีการสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน นะครับไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเห็น พระอาจารย์สุรชัยถ่ายทอดสดในการสวดมนต์ทุกวันนะครับ ครับโอ้สวยงามมาก นี่ครับด้านในนี่เข้ามาแล้วเย็นนะ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่ครับ เข้ามาแล้วเย็นเจี๊ยบเลยสาธุสาธุ เนี่ย เพราะอยู่บนเขานะครับคุณผู้ชม เย็นมากเพราะอยู่บนเขานะครับ เนี่ยสาธุสาธุ เดี๋ยวขอส่องด้านบนก็ทุกภาพนี่ก็จะมีเจ้าภาพหมดเลยนะครับเจ้าภาพหมดเลยนะครับ เจ้าภาพจองไว้หมดเลยนะครับ เพราะโบ โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับเจ้าภาพก็เลยหาง่ายมากนะครับจองบางคนก็จองไม่ทันนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี ของทิศพันธ์ก็จะมีคนจองอยู่แต่จองไม่ทันก็มี อ่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูหลวงปู่สวงจริงๆนะท่านนะครับ นี่ครับ นะครับหลวงปู่สวง โอ้โหยิ้มแย้มนะท่านยิ้มแย้มแจ่มใสมากครับคุณผู้ชม นะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ นะท่านอยู่แบบง่ายๆนะครับหลวงปู่ นะครับคุณผู้ชมเนี่ย หลวงปู่ ก็จะมีกล้วย กี่หวีหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้าหวี ห้าห้าผลไม่ใช่หวีเดียวห้าผล ขออภัยด้วย ตัวเลขตัวนี้ อืมตัวเลขตัวเลขอ่ะ ครับก็จะมีนี่รายชื่อนะครับ อ่า ร้อยเอกนะครับ นะครับก็มีเจ้าชื่อเจ้าภาพเยอะนะครับเนาะใช่เขียนรูปเหมือนหลวงปู่สวง นะครับ ดูด้านหลังก่อนนะฮะ ราชวาดภาพพุทธเจ้า พุทธประวัตินะครับสวยงามมากสวยงามจริงๆนะครับโบสถ์นะครับ นี่ครับโอ้สวยงามมาก สวยจริงๆนะครับเนาะสวยจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน อ่าสวยงามมากอ่ะ ครับอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดขออนุญาตกราบ พระนิดนึงนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลขอให้สร้างโบสถ์นี้ให้เสร็จกำแพงแก้วด้านข้างให้เสร็จโดย เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเราจะได้ ทำบุญสร้างโบสถ์หลวงปู่สวงด้วยกันนะครับ